มันไล่กันมาจากสุสาน
ชัวร์ไปละพี่ก็ไม่อยู่ละมันเยอะเกิน นะสวัสดีครับผมพี่มาทันเป้าน้องอุ้มสวัสดีครับสวัสดีน้องสาวผมด้วยเป็นไงบ้างสบายดีไหมผมขอบคุณ100 ดาวขอบคุณครับ พี่ออกมาแล้ววะนี่เยอะเกินในคาตูนเยอะเกิน
ผมต้องเอาปืนก่อนหาปืนเล่นก่อน
เฮ้ยฟาร์มก่อนก็ได้ก็เล่นไปก็เล่นไปที่หนึ่งแน่นอนเกมเนี้ย
อยาก
จริงครับจริงครับ
สวัสดีครับฟู่ใครอ่ะสลอมาวิ่งอะไรทำอะไรกันตรงเนี้ยฟู่ วิ่งทำอะไรตรงเนี้ยฟู่ฟู่ เอาไปไหนแล้ววะ
โอ้ ตัวโคตรเยอะ
เสียโคโน่ไปฟู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะสวัสดีน้องบาสด้วยนะสวัสดีครับ
โอ้แม่งโดด
ฝั่งนั้นอีกที่หนึ่ง
Thanks for the follow.
เยอะนะเยอะนะนี่เยอะนะนี่ มีกุญแจคลังปะวะไม่มีกุญแจคลังเนี่ยเดี๋ยวเปิดคลังก่อน
โอ้ย
สวัสดีครับฟูสวัสดีครับฟู
เขตพอปลูกเขตพอปลูกอีกที่หนึ่ง
นะขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมเพิ่ง stream มาได้แค่ชั่วโมงเดียวนะใครจะเล่นก็มาเลยครับผมนะเปิดเล่นกับคนดูแล้วก็เล่นกับ supporter นะครับ มาเลยมาเลย
แก
ของเกลือจัดเลย ได้เหรียญ600เหรียญขึ้นหน่อยเดียวปะ ของก็ไม่เต็มนี่หว่า
โอ้ย
เหรียญ100น่าเสี่ยงว่ะ เสี่ยงดีเฟตอ่ะโอ้โหว่าแล้วว่ะไม่ได้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ออกไปชุบนอกวงให้ดีกว่า
โอ้โหซ้ำด้วย เล่นยากแล้วพี่หลังเล่นยากแล้วแต่ปล่อยของหลุดแล้วอะ
โอ้เหลือ10 วิว่ะ พี่แบกเองพี่แบกเองชุบก่อน
เกมแรกก็ล้มแล้ว เป็น200กว่าแต้ม ยืนเดี่ยวเลย
พี่หลุยโยนเกมพี่หลุยโยนเกมพี่หลุยโยนเกม
พี่หลังเหลือเหรียญเท่าไหร่พี่
ไม่ได้โยนครับแค่
เหลือ100 เดียวครับเหลือ100 เดียว
ผิดพลาดทางเทคนิคครับ
พี่หลังทิ้งเหรียญไว้หน้าตู้เดี๋ยวน้องเอา
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ยแม่งมาว่ะ
นอกวงมีตัวนอกวงระวัง
ไม่ได้ว่ะพี่
เอ็งทิ้งเหรียญเลยเอ็งถึงตรงไหนเอ็งทิ้งไปตรงนั้นเลยพี่มีรถอยู่ไม่ต้องห่วง
มันแค่ผิดพลาดทางเทคนิคครับไม่ได้โยนฮะ
เดี๋ยวถ้าผิดพลาดไปบ่อยเหรอพี่เป็นผอใช่ปะ
<laughs>
เรียบร้อย
เรียบร้อยรถแตก
มันยากแล้วพี่หลัง
โอ้โห
ชุบไหนก็ไม่รอด ชุบลงไม่รอด
หลังก็มีในเครื่องดีด
ของมันครบกว่า
เฮ้ยแล้วสูมาทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย
มันมาทักทายพี่หรือเปล่า
น่าจะใช่ อ้าวไม่ตายเหรอ เชี่ยเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย ยา ที่ไหนวะกองไฟอยู่นู่น นู่นดาวหนึ่ง ไม่ทัน รอเปิดหัวผมไหมน่ะเนี่ยรอเปิดหัวผมไหมเนี่ย รอเปิดหัวใครครับสุดหล่อ สุดหล่อรอเปิดหัวใครครับสุดหล่อถามจริงใครคมหัวกันดูด้วย
Dominating.
แหมทำเป็นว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 นรอยิงหัวแหมไปฝึกมาอีกสักปีหนึ่งนะน้อง
โคตรขิง
แต่ถ้าเขายิงตายก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ยทำไมไม่ตายวะเหรอ ไปละพี่ฟูดจอดรอละ
มีฟุต
เยี่ยมเลย นะสวัสดีพี่จิมนะสวัสดีน้องพิมพ์นะสวัสดีครับผมพี่ครับผมเล่นด้วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วน้องกดเลขห้องมาเล่นกับพี่ได้เลยครับสุดหล่อเดี๋ยวพี่ชุบบัตรทองให้เลยนะทุกคนจะได้มีปืนนะผมโอเคไป
แแคมป์ครับ
ไปอะหลังมึงอะไปเข้าวงหลัง
อะไร
มัวแต่โม้อยู่นั่นแหละ
ฮะ
แคมป์ครับ
นะผมเอาโทรโข่งไปเล่นได้ไหมครับโทรโข่ง
ตัดเอาพี่ตัดมาทำไมมันต้องใช้นี่สิมันจะ
เอาไมโครเวฟดีกว่าน้องหลิว นะสวัสดีน้องบาสด้วยนะทำตามสัญญาแล้วนะน้องยานะครับผม หน้าขาวให้แล้วใช่ปะ
มีเท้าขึ้นมีเท้าขึ้นคือน่าจะอยู่ในห้องน้ำ
มีเท้าขึ้น ไม่ใช่ห้องน้ำ
ตาย
ใบใบแวะมาทักทาย
อะไร ตีหนึ่งเลยน่ะ
กูตาย bye bye ไปมาทักทายเอ้าไม่คิดถึงพี่หรอ
พี่ลุงก่อน
น้องสาวสวัสดีคร
เอ้า
สองตัว
ับ
ในห้องน้ำมีในห้องน้ำก็มี
ขอบคุณ200ดาวครับผมขอบคุณ200 ดาว
โอ้โหแทนที่จะลงมาช่วยกันเล่น
Thanks for the follow.
ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ขอบคุณ200ดาวครับโอ้ยอีกนิดเดียว
พี่หลังเอ้ยยากแล้วพี่
โอ้ย โอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ้าวไม่ก็วงก็วิ่งหนีอีก <laughs> น่าเลยแบกยานนะ
ไม่ไหวแล้วเกมแรกบอกร้อยแล้ว
มา เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เริ่มเล่นออกนะอุ้ยแต่ละคนมีคิวกันหมดเลยว่ะเฮ้ยไปดีมาดีว่ะฟอร์มดีนะสวัสดีน้องกาฟิลด้วยนะขอบคุณน้องสาว200ดาวด้วยนะแวะมาทักทายนะครับสบายดีไหม นะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาไปต้มยำได้เลยนะ เดี๋ยวรีห้องก่อนรีห้องก่อน
มีเด็ด
รีห้องรีห้องอ้าวใครจะเล่นมาครับผม น้องจังน้องจังรีห้องรีห้องนะ สวัสดีด้วยนะสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมป้ายคนดูครับผม 9593268
มันยากจัดเลย
สวัสดีครับพี่จิมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้องอ้างสวัสดีครับ
หายเศร้า
เมื่อกี้ลูกทีมเขาไม่ยอมเข้ามา
เศร้านิดหน่อยช่วงนี้
ไม่ยอมเข้ามาบน
สวัสดีครับ
ไปลงบนในนั่นช่วย
มาเล่นด้วยก่อนเลขห้องเลย
พี่ จิมไม่โยนเกมแล้วเหรอพี่จิม ไม่โยนเกมแล้วเหรอ
เฮ้ย ร่างนักแข่งเข้าทรงละน้องตังมาต้องแบกน้องตังไงเข้าทรงละตั้งใจเล่น
ไม่พี่เมื่อกี้ลูกแคนพี่น่ะขึ้นไปอยู่บนป้ายไม่ยอมขึ้นมาลงมาช่วยกันเล่นนะ
<laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าแกนแคมป์ป้าย <laughs> ที่มาของแกนการแคมป์นะสวัสดีน้องโก๊ตครับผมเปิดไมค์ได้ไหมคนดู เปิดไมค์ได้ไหมครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดี
ผมตัว
พี่
ครับ
ปวดมาแล้ว
เล่นแกสกัดดาวรุ่งพี่จิมหน่อยอะ
ตัวปวดมาแล้วพี่จำคลิปได้เปล่า
ยาก ยาก บอกเลย ใครอ่ะ
เรื่องนี้เศร้าๆนิดหน่อย
ผมเนี่ยผมจะเที่ยวทำเสียงมันดังๆนะครับ
อะไรนะเองพูดไทยช้าๆดิ
ไม่รู้เดี๋ยวตามเดี๋ยว
ทำประมาณทุ่มหนึ่ง
ช่วงนี้ผม
ทำตามน้องมันมาให้ได้ก่อนเถอะ
เศร้านิดหน่อย
น้องมันยังไม่มาเลย
เออใช่น้อง
ตอนที่อยู่ในไลฟ์ที่แล้ว
พี่ฟังเองไม่รู้เรื่องเลย
น้องในแคนยังไม่มาเลย
ไมโครเวฟเหรอครับ
เราไม่มีแชทแชทไง
เธอแหละเอาแต่เป็น วอทแอปแล้วทีนี้วอทแอปมันเข้ากันยาก
นะครับผมนะเล่นด้วยนะเล่นด้วยน้องก็กดเลขห้องมาเลยพี่เปิดเลขห้องทุกเกมใครอยากเล่นกับพี่มาได้เลยเก่งไม่เก่งเล่นได้หมดครั
ต้องไปตั้งเอง
บ
ทุกอย่างไม่ใช่แคนเขาด้วย
นะ ไม่ต้องเกรงใจ
เป็นแคนเธอ
นะเล่นกับพี่ก็คือเล่นแบบเน้นสนุกเน้นเฮฮานะใครอยากเล่นก็กดเลขห้องมาเลย
บอกตั้งแคนเขาแล้วเขา
นะครับ
พี่จิมช่วย
จะดึง
สบายดีครับพี่ไปทางผับจีแล้วก็กลับมาฟรีไฟไม่ได้เลย
พี่บาคาร่า
เขาก็จะจัดของเวท
แต่หนูก็กลับมาหาพี่นะ นะน้องสาวนะน้องสาวนะ แต่หนูก็กลับมาหาพี่ไงสุดยอดเลย ห้าม
บอก
เอ๊วันนี้พี่จิมโคตรเก่งเลยพี่จิมไม่โยนเกมอ่ะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
แบบ
พี่เบอร์หนึ่งแกล้งพี่จิมแกล้งพี่จิม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
พี่เบอร์หนึ่งได้ยินผมไหมนี่
ราชาโป
แกล้งพี่จิมแกล้งพี่จิม
ไปไปไป ลุยต่อลุยต่อเติมพลังเติมพลังก่อนนะเจอกันเกมหน้านะครับผม เล่นเริ่มเข้ามือเข้านิ้วละไม่โยนแล้วนะไม่โยนแล้วนะ
ใช่เป็น stream ครับ
คือแบบพาแต้มบวก
อ้าว
stream TikTok
ทุกเกมอ่ะผมพาแต้มบวกทุกเกมอ่ะไม่มีโยนจริงถ้าไม่ตายต้นเกม
จะลงผิด
มาเลย
เรียบร้อย
เข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปตังไป วงไหนวงฟ้าเหรอ
อ้าว
ใช่พี่เอาล่าเอาคิวก่อนแล้วเราค่อยไปนี่
มาแล้วมา
จะได้มีคิว
ได้
พี่ละ
ไป
มาพี่ละ
เรียบร้อยลงผิด
นะ พี่น้องเยอะแยะนะครับผมนะน้องจินบอกพี่น้องเยอะแยะเลยนะสวัสดีน้องจินนะติดตามมา3
มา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 แล้ว มาแล้ว
ปีแล้วไวจัดนะน้องสาวใช่ใช่ตอนนี้ก็ยังอยู่อังกฤษปะ โอ้เยอะจังวะ ตอนนี้อยู่อังกฤษปะน้องสาว
เยอะพี่
สวัสดีน้อง